Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูสเปคมือถือของค่าย Honor นะครับผมนั่นก็คือ Honor X9 4G นะครับ ซึ่งมือถือรุ่นนี้นะครับอย่างที่ผมได้บอกท่านผู้ชมไปเมื่อคลิปก่อนๆนู้นนะครับว่า Honor Comeback ซึ่งตอนนี้นะครับ Honor นะครับเขาก็ได้เปิดตัวมือถือในต่างประเทศออกมาหลายรุ่นมากเลยนะครับ แต่ในประเทศไทยก็ยังไม่เปิดเข้ามาจำหน่ายนะครับ ซึ่งมือถือ4รุ่นที่ผมบอกไปนะครับผมหนึ่งในนั้นก็คือ Honor X9 4G นะครับมือถือรุ่นนี้ก็ได้รับการรับรองจากกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเตรียมที่จะวางจำหน่ายนะครับผมคาดว่าจะวางจำหน่ายในเดือนหน้านะฮะสำหรับ Honor X9 4G นะครับผมจะน่าสนใจแล้วก็น่าซื้อขนาดเดี๋ยวลองไปดูข้อมูลกันเลยครับมาเริ่มต้นดูกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับผม Honor X9 นะครับผมมีความหนาของตัวเครื่องอยู่ที่ 8.05 มิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ 198 กรัม ตัวเครื่องนะครับผมรองรับซิมแบบ Dual SIM นะฮะมาดูต่อกันที่หน้าจอนะครับผมหน้าจอเป็นหน้าจอแบบ IPS LCD ความละเอียดระดับ Full HD Plus สีสันหน้าจอให้มาถึง 16.7 ล้านสี อัตรา refresh rate ของหน้าจอจะอยู่ที่ 90 Hz Touch Sampling Rate จะอยู่ที่ 180 Hz อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ 94% โดยขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 6.81 นิ้ว ถือว่าหน้าจอใหญ่มากๆนะครับท่านผู้ชม ต่อมานะครับผมมาดูกันที่หน่วยประมวลผลกันบ้างนะครับสำหรับชิปเซตของ Honor X9 นะครับผมเลือกใช้ชิปเซตของ Qualcomm Snapdragon 680 CPU เป็นแบบ Octa Core GPU เลือกใช้ GPU ของ Adreno 610 สำหรับตัวเครื่องนะครับผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน11 ครอบทับด้วย Magic UI เวอร์ชัน4.2 สำหรับความจุของตัวเครื่องนะครับผมตามสเปคนะครับบอกว่ามีขนาดเดียวนะครับผมนั่นก็คือ RAM 6 GB ROM 128 GB แต่ว่าต่างประเทศนะอันนี้ผมไปแอบดูสเปคของต่างประเทศนะครับที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานั้นก็คือประเทศมาเลเซียนะครับที่วางจำหน่ายกันอยู่นะครับผมจะมี RAM 8 GB ROM 128 GB นะครับอันนี้แอบดูของประเทศมาเลเซียมานะสำหรับตัวเครื่องนะผมไม่สามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้นะครับต่อมานะครับผมมาดูกันที่กล้องกันมานะฮะกล้องหลังนะครับผมมีกล้องมาให้ทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับโดยที่ความละเอียดของกล้องหลักจะอยู่ที่ 64 เมกะพิกเซล f 1.8 กล้องที่2นะครับผมเป็นกล้อง Ultra Wide นะครับผมความละเอียดจะอยู่ที่ 8 เมกะพิกเซล f 2.2 นะครับ กล้องต่อมานะครับผมเป็นกล้อง macro นะครับความละเอียดจะอยู่ที่ 2 เมกะพิกเซล f 2.4 ส่วนกล้องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นกล้อง depth นะครับผมความละเอียดจะอยู่ที่ 2 เมกะพิกเซล f 2.4 เท่ากันนะฮะกล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวิดีโอด้วยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับกล้องหน้าหรือกล้องเซลฟี่นะผมให้ความละเอียดของกล้องมาอยู่ที่ 16 เมกะพิกเซล f 2.5 สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับลำโพงมีมาให้นะครับแต่ว่าในสเปคไม่ได้บอกว่าให้มากี่ตัวนะครับส่วนแจ็ค 3.5 เนี่ยน่าเสียดายนะครับผมที่ไม่มีมาให้เนาะการเชื่อมต่อนะครับผมเริ่มต้นกันที่ Wi-Fi นะครับผม Wi-Fi รองรับ Wi-Fi 2.4 แล้วก็ 5 GHz นะครับ ส่วนบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน5.1 นะฮะ พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับผมจะเป็น USB Type C เวอร์ชัน2.0 นะครับ ส่วนเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับผมจะอยู่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่อง แบตเตอรี่นะครับผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 4,800 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 66 วัตต์ ในสเปคนะครับบอกว่า 0 ถึง 81% นะครับผมใช้เวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้นนะฮะสำหรับสีที่วางจำหน่ายนะครับผมมีด้วยกัน 3 สีนะครับผมนั่นก็คือ Titanium Silver Ocean Blue Midnight Black นะครับสำหรับราคาที่วางจำหน่ายนะครับผมจะอิงจากราคาของประเทศมาเลเซียนะครับผมซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ นี่ก็เป็นสเปคทั้งหมดนะครับของ Honor X9 4G นะครับผมว่าที่มือถือของ Honor นะครับผมที่ผ่านการรับรองจากกสทช และเตรียมที่จะวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับส่วนงานวันเปิดตัววันวางจำหน่ายหรือราคานะผมถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมรู้ก่อนใครอีกครั้งนะฮะก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมบ๊ายบาย